วัสดีค่ะ biwmylove นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนสีรถนะคะ เป็นสีอื่นๆนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมา ดูนะคะว่าที่เดลต้าชาแนลนะคะ มา ดูนะคะว่าสีแดงนี่นะคะ ทุกคนดูรถสิคะดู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  สวยมากเลยนะคะแต่ว่า เราไม่เอานะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีเงินอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราเพิ่มเงินมาเหลือ 7,000 บาทนะคะโอเคเดี๋ยวเรา ไปเริ่มเล่น ไปเปลี่ยนสีรถกันเลยค่ะไป โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ ร้านเปลี่ยนสีรถแล้วนะคะนี่ โอเคเดี๋ยวเรายืนรถนะคะเราจะเริ่มเอาสี เอารถคันนี้นะคะ แล้วก็ มีหลายสีนะคะจะเป็นสีแดงเข้มสีแดงสีแดงเลือดหมูนะคะ เรามีหมดนะคะโอ้อันนี้ก็เยอะ โอเค สีแดง ดูสีแดงมากกว่านะ จะเปิดให้ดู ค่ะ อันนี้เลย ทุกอย่าง ไม่ จะชนแลมโบเลย เราขับรถไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน เราก็คิดถึงสวยนะ จอดนี่แล้วกัน จอดนี่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแลมโบนะคะแลมโบ มันจะได้แลมโบไหมเนี่ย แลมโบนะคะก็ค่าเปลี่ยนสีรถนะคะก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ โอเคเดี๋ยวเรา จะมาเปลี่ยนสีรถแลมโบกันเลย วิวิสวยมากแม่ เอานี้แล้วกันนะคะ นี่แลมโบสุดแรงนะคะ แรงที่สุดในโลกเลยนะคะ แต่ง ดูดิฟดิฟดิฟ เป็นไงคุณดิบเลย พูดแซม ต่อนะคะ เสียงปกติ ไม่เป็นไรวันนี้ชอบเลย คือใครมาชอบตกลงหา กดให้หน่อยให้หน่อย ก็ที่เลยก็คือ เยอะเลยอะ แต่ว่ามีก็ เปลี่ยนไม่ได้ มันเล็ก
ระวังน้องหล่นนะ มันทำอะไรไหมระวัง
หน้าคู่กับ
ระวังมันล่น โอ้ย อะไรวะ ดูมันด้วยถ้ามันล่น
โอเคเราขอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วิวนะคะ บ๊ายบาย